สวัสดีชาวเดอะแก๊ง หลอนจากเรื่องจริง อิงเรื่องราวจากตนเอง ผู้คนรอบข้าง ญาติสนิท มิตรสหาย รวมทั้งอีเมลจากทางบ้าน รวมทั้งเรื่องใหม่ในปัจจุบัน เรื่องที่ผ่านมาแล้ว ห้าถึงสิบ ปี และเรื่องที่พวกเราหลายคนอาจจะยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำ นั่นแปลว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ได้ถ่ายทอดมายังลูกหลาน ไม่ใช่เพียงเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน แต่เป็นเพราะพวกท่านต้องการสอนให้เรารู้ถึงกาลเทศะ พูดในสิ่งที่ควรพูด ทำในสิ่งที่ควรทำ เรื่องราวในอดีตที่ผู้เฒ่าผู้แก่มาเล่า จึงเป็นข้อยืนยันได้ว่า สิ่งที่เร้นลับมีอยู่จริง เพราะคนในอดีตมักจะถือศีล มีวิชาอาคม ไม่พูดปดให้ศีลและอาคมเสื่อม เรื่องที่เล่าจึงไม่มีข้อสงสัยในหมู่ลูกหลาน นอกจากความน่ากลัว ที่คิดว่าถ้าเจอกับตัวเองจะน่ากลัวขนาดไหน ใช่ค่ะ เรื่องในอดีตน่ากลัว แต่เรื่องในปัจจุบันมันก็น่ากลัวไม่แพ้กัน ถ้าคุณพิสูจน์ไม่ได้ ก็ไม่ควรหาทำ แต่ถ้าอยากพิสูจน์ รับรองว่าสิ่งลี้ลับต้อนรับคุณอยู่ ก่อนจะพิสูจน์ ลองมาฟังเรื่องนี้กันก่อน เพื่อจะเปลี่ยนใจ เพื่อไม่ให้เสียเวลา มาเริ่มกันค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากคุณปู่ของเพื่อนเราเองค่ะ คุณปู่เล่าว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวท่านเอง ตอนนั้นท่านเป็นทหารหนุ่ม ทหารในสมัยนั้น จะนอนตามป่า เดินไปตามภูเขา อยู่ในป่าเป็นเดือนเดือน ตอนนั้นชุดลาดตระเวนของคุณปู่ เดินสำรวจไปในป่าแถบดงพญาเย็น ซึ่งก็คือเขาใหญ่ในปัจจุบัน ป่าแถบนั้น ผู้ร้ายชุกชุม และเป็นที่เลื่องชื่อถึงความอันตราย ไม่ว่าจะเป็น เสือ ช้าง สัตว์ร้าย ไข้ป่า หรือแม้แต่ภูตผีที่พร้อมจะฆ่าชีวิตได้ทุกเมื่อ ชุดลาดตระเวนของคุณปู่มีกันอยู่เจ็ดคน เดินลาดตระเวนกันไปเรื่อยๆ เวลาหิวก็เก็บเห็ด ยิงสัตว์เพื่อนำมาประกอบอาหาร ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆทุกวัน จนวันหนึ่ง เดินมาเจอต้นตะเคียนใหญ่มาก ขนาดสามสิบคนโอบเห็นจะได้ ซึ่งใหญ่มากๆ คุณปู่เห็นว่า ต้นตะเคียนใหญ่ขนาดนี้ ย่อมมีเทพาอารักษ์ ซึ่งมีทั้งดีและไม่ดี ท่านจึงรีบบอกทุกคน ให้เร่งฝีเท้า เพื่อให้ถึงเนินดินที่เห็นอยู่ไกลลิบๆ ก่อนตะวันจะตกดิน คุณปู่เป็นคนมีวิชาอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ เรื่องสะกดวิญญาณ เรื่องคาถาอาคม แต่ถ้าไม่จำเป็น คุณปู่ก็ไม่อยากเจอเรื่องราว ที่ต้องมาใช้วิชาแบบนี้ แต่ยังไม่ทันพ้นจากต้นตะเคียนมา มีเสียงจากหนึ่งคนในกลุ่มลาดตระเวนนั้นพูดขึ้นมาว่า ต้นตะเคียนใหญ่ขนาดนี้ นมตะเคียนจะใหญ่ขนาดไหนวะ แล้วก็หัวเราะ คุณปู่หันไป แล้วก็พูดกับเจ้าของเสียงนั้น เอ็งหาเรื่องตายแล้วไอ้ดำ ขอขมาเดี๋ยวนี้ ดำได้ยินแบบนั้น ก็รีบยกมือไหว้ แล้วก็รีบเดินไปเข้าแถวอย่างรวดเร็ว ชุดลาดตระเวนเดินถึงเนินดิน ซึ่งด้านหลังมีแหล่งน้ำ เป็นชัยภูมิเหมาะกับการตั้งฐาน เพราะหากมีโจรเข้ามา เราจะเห็นก่อน เย็นวันนั้น พวกเขาจึงได้ยิงสัตว์เพื่อมาประกอบอาหาร ได้เก้งและค่างมาเป็นอาหารเย็นของวันนี้ และคุณปู่ได้บอกลูกน้องว่าคืนนี้ พวกเราจะต้องทำห้างปีนขึ้นไปนอนบนต้นไม้ เพราะที่พักของเราใกล้แหล่งน้ำ พอตกดึกจะมีสัตว์ป่า พวกเสือ ช้าง หมาใน มากินน้ำที่แหล่งน้ำ ถ้ามันได้กลิ่นมนุษย์ มันอาจจะทำอันตรายพวกเราได้ พอถึงเวลาพลบค่ำ ทุกคนก่อไฟ นั่งล้อมวง แล้วกินอาหารที่หากันมาได้ คุณปู่กำชับลูกน้องว่า ถ้าขึ้นห้างไปแล้ว ให้สวดมนต์ ชินบัญชรคาถา เมื่อสวดจบแล้ว ให้ขอขมาเทพาอารักษ์เสียก่อนนอน และหากว่ากลางคืน ได้ยินเสียงใดๆ ไม่ว่าเสียงใคร ห้ามลงมาจากห้าง จนกว่าจะเห็นแสงสว่าง ทุกคนฟังแล้วก็แยกย้ายกันขึ้นห้างไป คุณปู่เล่าว่า กลางป่าลึก มักจะมีอะไรแปลกๆ เกิดขึ้นกับเราได้เสมอ เราต้องตั้งสติให้มั่น มีสติให้มากที่สุด และแล้ว คืนนั้น เหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นจริงๆ ตอนนั้นคุณปู่เล่าว่า ท่านหลับไปแล้ว แต่ต้องลุกขึ้นตื่น เพราะเสียงบ่างมันร้องดังผิดปกติ ทันใดนั้น คุณปู่เห็นไอ้ดำกำลังปีนลงมาจากห้าง คุณปู่มองตามลงมาใต้ห้าง ถึงกับตกใจหงายท้องผึ่งลงไปนั่งกับพื้นห้าง สิ่งที่เห็นอยู่เบื้องล่าง คือเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่ ลายริ้วเหลืองสลับดำ และเห็นชัดเจน เพราะคืนนี้จันทร์สว่าง คุณปู่เห็นไอ้ดำกำลังไต่ลงไป คุณปู่คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติซะแล้ว คุณปู่พยายามเรียก ตะโกนเท่าไหร่ ไอ้ดำมันก็ไม่หยุด ยังปีนลงไปเรื่อยๆ เหลืออีกไม่ถึงสามเมตร ไอ้ดำก็จะไต่ลงถึงเสือตัวนั้นแล้ว คุณปู่ตัดสินใจเล็ง และยิงปืนไปที่เสือตัวนั้น ทันทีที่เสียงปืนดังเปรี้ยง ไอ้ดำก็รู้สึกตัว แล้วทำท่าตกใจ เมื่อเห็นเสือตัวเขื่องอยู่ด้านล่าง ปากก็ร้อง ช่วยด้วย ช่วยด้วย พลางก็ไต่ขึ้นมาบนห้าง มานั่งสั่นเป็นลูกนก หลังจากเสียงปืนดังออกไป ป่าทั้งป่าก็เงียบสงัด ไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีด หรือเสียงค่างบางชะนีอีกเลย และคุณปู่ก็ไม่ได้ตั้งใจยิงให้โดนเสือด้วย แต่ยิงเพื่อเรียกสติไอ้ดำให้กลับคืนมา กลายเป็นว่า คืนนั้นทั้งคืน ไม่มีใครได้นอน ถึงแม้จะง่วงเพียงใดก็ตาม พอเช้า ทุกคนก็ปีนลงมา ต่างคนต่างมีคำถาม แต่คนที่อาการหนักที่สุด คือไอ้ดำ สภาพมันดูไม่ได้ หน้าซีดเป็นไก่ต้ม คุณปู่ก็เลยถามถึงเรื่องเมื่อคืนว่า ข้าสั่งเอ็งแล้วใช่ไหม ไม่ว่าเอ็งเห็นอะไร ได้ยินอะไร ก็ห้ามลงมาเด็ดขาด แล้วเอ็งลงมาทำห่าอะไร ไอ้ดำเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า มันเห็นผู้หญิงผมยาวดำขลับ หน้าตาสวยมาก ผิวขาว ใส่เสื้อคอกระเช้าสีไม้ฝาด ยืนเรียกที่ใต้ห้าง มันว่ามันจำได้ที่คุณปู่ห้าม แต่คิดว่าคงไม่เป็นไร ก็แค่ผู้หญิงคนเดียว เขาอาจจะมาหาเห็ดแล้วหลงทางมา ก็เลยจะลงมาถามไถ่ดู มารู้ตัวอีกที ตอนที่คุณปู่ยิงปืนแล้ว ดำเลยหันไปดู กลับเห็นเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่ เดินไปเดินมาอยู่ใต้ห้าง แต่ไม่มีผู้หญิงคนนั้นที่เห็นในตอนแรกแล้ว คุณปู่พูดว่า เอ็งรู้ไหมไอ้ดำ ข้าเป็นทหารอยู่แถบนี้มากี่ปี ข้าเห็นอะไรมาเยอะกว่านี้ ข้าจึงขอเตือนพวกเอ็ง ป่าทุกป่า มีเทพาอารักษ์ มีอาถรรพ์ของป่า ที่เอ็งเห็นผู้หญิง กูไม่เห็น กูเห็นแต่เสือ ตัวใหญ่เดินอยู่ใต้ห้างของเอ็ง แล้วเห็นเอ็งพยายามปีนลงไปหามัน ไอ้ดำได้ฟังดังนั้น ตกใจตาเหลือก ตัวสั่นเสียงสั่น แล้วก็ถามคุณปู่ว่า งั้นที่ผมเจอ แปลว่าผมเจอเสือสมิงเข้าให้แล้วใช่ไหมครับ คุณปู่หันมามองหน้าไอ้ดำ แล้วบอกว่า ไม่ใช่ สิ่งที่เอ็งเห็น ไม่ใช่เสือสมิง แต่เป็นนางตะเคียน ที่เอ็งปากดีไว้เมื่อตอนบ่ายเมื่อวาน ข้าพอจะมีวิชาอยู่บ้าง สิ่งที่ข้ามองเห็นเมื่อวาน จึงไม่ใช่แค่ต้นตะเคียนใหญ่ แต่ข้าเห็นนางตะเคียนที่ตัวใหญ่เท่าต้นตะเคียน กำลังโกรธเอ็งมาก หน้าตาน่ากลัว มีแต่ตาดำ หน้าแดง เสยะปาก เห็นฟันเป็นเหมือนซี่ปลา แต่ข้าท่องบทสะกดวิญญาณไว้ รีบพาพวกเอ็งมาถึงที่นี่ให้เร็วที่สุด และบริเวณที่เราตั้งห้างอยู่นี้ ใกล้แหล่งน้ำ เป็นที่อุดมสมบูรณ์ สัตว์น้อยใหญ่ที่ออกหากินกลางคืน ก็มักจะวนเวียนอยู่แถวนี้ รวมทั้งเสือตัวนั้นด้วย นางตะเคียนจึงล่อให้เอ็งลงมาเพื่อให้เสือขย่ำ ให้สมกับที่นางโกรธแค้น เพราะคำลบหลู่ของเอ็ง ดำได้ฟังดังนั้น ตกใจมาก กลัวเจ้าแม่ตะเคียนจะตามมาเอาชีวิต จึงถามคุณปู่ว่า แล้วผมจะทำยังไงดีครับ คุณปู่นิ่งสักพัก แล้วบอกว่า เราต้องเดินย้อนกลับไปที่ต้นตะเคียนยักษ์ต้นนั้น แล้วไปทำพิธีขอขมากับเจ้าแม่ตะเคียน เจ้าดำถามว่า ผมจะรอดใช่ไหมครับ คุณปู่นิ่ง แล้วมองหน้า ข้าไม่แน่ใจ และไม่รับปาก อยู่ที่เวรที่กรรมของเอ็งด้วย ทุกคนหน้าถอดสี แล้วก็พากันเดินย้อนกลับไปที่ต้นตะเคียนยักษ์ ระหว่างทาง คุณปู่ใช้มีดพก ทำสัญลักษณ์ไว้ตามต้นไม้ พร้อมทั้งเดินท่องคาถาไป จนถึงต้นตะเคียนยักษ์ต้นนั้น พอไปถึง คุณปู่เริ่มนั่งสมาธิ ป่าทั้งป่าเงียบ ไม่มีแม้กระทั่งลมพัด นั่งอยู่สักพัก ก็ลืมตา แล้วเงยหน้าขึ้นไปบนต้นตะเคียน ทุกคนเงยตามขึ้นไป แต่ก็ต้องผงะ เพราะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือ ผู้หญิงผมยาว ผิวขาว แต่ตัวใหญ่สูงเท่าต้นตะเคียนนั้น แล้วชี้มือลงมาที่ไอ้ดำ แล้วพูดว่า มึงลบหลู่กู มึงต้องตาย สิ้นเสียงนั้น ลมพายุพัดมาอย่างแรง ดำหงายท้องลงไป นอนดิ้น ตาเหลือก เหมือนจะขาดอากาศหายใจ คุณปู่ก็พูดออกไปว่า แม่นางตะเคียน ถ้าท่านเห็นแก่พระสงฆ์องค์เจ้า ข้าขอชีวิตของเด็กคนนี้ ข้าและเด็กคนนี้จะไปบวชให้แม่ตะเคียน แต่หากแม่ตะเคียนทำให้มันตาย เท่ากับว่าแม่ตะเคียนกำลังสร้างบาปอย่างใหญ่หลวง เป็นมารให้กับอุบาสกผู้ที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์บาปนั้นใหญ่หลวงยิ่งนัก และบาปก็จะติดตัวแม่ตะเคียนไปอีกกี่ร้อยปี กว่าแม่จะได้กลับขึ้นไปชั้นฟ้าอีก เพียงแค่คำพูดนั้นพูดจบ ไอ้ดำก็หายใจเฮือกใหญ่ แล้วกิ่งตะเคียนกิ่งใหญ่ก็หักโค่นลงมาตรงปากของเจ้าดำพอดี ทำให้เจ้าดำมีรอยแผลที่ฉีกขาดที่ปาก และเลือดทะลักออกมา แต่ ดำก็ยังไม่ถึงคาด ดำไม่ตาย เมื่อดำ รวบรวมกำลังได้ จึงก้มลงกราบแม่ตะเคียนทันที ทุกคนนั่งมองหน้าตาค้าง ทำอะไรไม่ถูก แล้วก็ก้มกราบตามไอ้ดำกันทุกคน และหลังจากนั้น คุณปู่เมื่อพาเจ้าดำและพวกออกจากป่าได้ คุณปู่ จึงนำชุดลาดตระเวนทั้งหมด บวชหนึ่งพรรษา ส่วนเจ้าดำ หรือหลวงตาดำ ขอบวชตลอดชีวิต และยังมีชีวิตอยู่ จนถึงตอนนี้ เมื่อผ่านเรื่องนี้ไปได้ คุณปู่บอกว่า ทุกคนก็ได้บทเรียน ในป่า มีสิ่งเร้นลับ ป่า มีเจ้าป่า มีเทพาอารักษ์ เจ้าป่าเจ้าเขา ภูตผีปีศาจ และเรื่องลี้ลับอีกมากมาย ที่ไม่ควรเห็นเป็นเรื่องเล่นๆและพูดคึกคะนองปาก อย่างที่เจ้าดำมันได้บทเรียนไปแล้ว อย่าทำเป็นเล่นกับสิ่งลี้ลับ อย่าท้าพิสูจน์สิ่งที่มองไม่เห็น อย่าทำเป็นเก่งถ้ายังไม่เคยเจอของจริง ด้วยความปรารถนาดี จาก หลอนจากเรื่องจริง